I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT journey นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่ที่นครปฐมอีกที่หนึ่งนะครับ นครปฐมเป็น จังหวัดที่มีคาเฟ่เยอะครับ สำหรับคาเฟ่นี้นะครับจะเป็นคาเฟ่ที่มีขนาดค่อนข้างกว้างใหญ่เลยครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นด้านหลังนี่นะ ก็คาเฟ่นี้มีทั้งตัวคาเฟ่มีร้านอาหาร แล้วก็จะมีห้องสำหรับให้เช่าเป็นคาราโอเกะส่วนตัวด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศ ด้านในดีกว่าอ๋ออีกนิดนึงที่คาเฟ่นี้จะมีสวนสัตว์เล็กๆด้วยนะครับเขาเลี้ยงสัตว์เล็กๆไว้ถ้าเกิด บ้านไหนมีเด็กๆน่าจะถูกใจเลยครับที่นี่มีทั้งลานวิ่งเนี่ยลานเล่นอะไรให้เด็กๆวิ่งเล่นได้เลยรวมถึงสวนสัตว์เล็กๆเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูฮะ ยังไงก่อนที่จะเข้าไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ LT journey ด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนไปฮะไปดูด้านในกัน ร้านวันนี้ที่ผมพาทุกคนมาดูนะครับชื่อว่าคาปีซิตี้นะครับ ที่นี่จะมีบริเวณที่กว้างขวางมากครับ มีบ่อน้ำอยู่ด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นตัวมัสคอตของที่นี่นะครับที่ใครมาก็ต้องแวะมาถ่ายรูปกับน้องๆเนี่ยแหละฮะ ทุกคนลองดูพื้นที่ของคาเฟ่แห่งนี้นะครับกว้างขวางมากครับมีสนามหญ้าให้เด็กๆเนี่ยมานั่งเล่นได้ด้วยตรงมุมนี้ก็จะมีการจัดเต็นท์ไว้เป็น prop ถ่ายรูปไว้ให้สาวๆด้วยครับ ถ้าบ้านไหนมีเด็กๆเนี่ยน่าจะถูกใจน้องๆเลยครับเพราะที่นี่มีที่ให้วิ่งเล่นสนุกเลยครับ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูด้านในตัวคาเฟ่กันบ้างนะครับ ที่นี่เนี่ยจะมีทั้งอาหารหลัก มีเค้กมีขนมมีเครื่องดื่ม ครบครันครับ และสำหรับที่นั่งทุกโต๊ะนะครับด้านข้างจะเป็นกระจกที่สามารถมองเห็นวิวสวนได้ มันทำให้โล่งโปร่งสบายตามากๆเลยครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบนั่งอากาศร้อนๆนะครับ ก็เข้ามานั่งในตัวคาเฟ่นี้ได้เลยครับ มีแอร์เย็นสบาย อย่างที่ผมบอกทุกคนไปแต่ตอนแรกนะครับ ที่ว่าที่นี่เขาจะมีสวนสัตว์เล็ก ๆ ด้วยเนี่ยครับก็คือถัดจากตัวคาเฟ่มุมนี้นะครับที่เป็นคาเฟ่เดินมานิดนึงจะมีสะพานแดง แค่เดินข้ามสะพานแดงนี้ไปครับ ก็จะไปเจอ มีม้า มีกวาง มีวัว มีควาย มีไก่ มีห่านอะไรเงี้ยฮะ ก็เด็กๆ น่าจะชอบเลยครับ ใครที่มาคาเฟ่นี่คือ เพลิดเพลินก็พ่อแม่ก็นั่งกินตามซุ้มได้เลยครับ ปล่อยเด็กๆ เล่นกับสัตว์ให้อาหารสัตว์ได้เลย ก็ถือว่าที่นี่มีบริเวณกว้างฮะไปเดี๋ยวผมพาข้ามไปดู โซนสัตว์ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะไปข้ามไปฝั่งนู้นกัน นี่ถือเป็นอีกจุดไฮไลท์ของคาเฟ่แห่งนี้เลยนะครับ ที่นี่คือจะมีสัตว์หลากหลายชนิดให้เราได้ดู อย่างที่บอกครับ ถ้าบ้านไหนมีเด็กเนี่ยน่าจะถูกใจน้องๆครับ มาเริ่มกันที่โซนแรกเลยนะครับก่อนนี้จะเป็นโซนคอกม้านะครับ ช่วงเวลาที่ผมไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ กินอาหารของน้องๆเขาพอดีเลยฮะ ก็เลยมันดูม้ากินหญ้ากัน ถัดมาอีกนิดครับ จะพบกับความน่ารักของควายไทยเรานี่เอง ดูมีความสุขเลยครับ ลงไปนอนแช่ในปลักโคลน ถ้าเป็นเด็กๆนี่แม่ต้องถามว่าไม้เรียวอยู่ไหน ผมไปถ่ายนี่จะมีควายอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยคอยสงสัยตลอดเลย ว่ามนุษย์คนนี้มาทำอะไรใกล้เขา โซนถัดมาจะเป็นคอกวัวครับ จะมีวัวอยู่หลายตัวเลยครับในคอก สัตว์ที่นี่นี่ดูเชื่องนะครับ ดูเป็นมิตรกับเรา ค่อนข้างเป็นมิตรครับ แล้วก็จะให้ความสนใจเราเวลาเราเดินเข้าไปหาเขาเนี่ย ต่อเนื่องมาที่คอกของกวางนะครับ ที่นี่มีกวางอยู่หลายตัวเช่นกันฮะ กะคร่าวๆด้วยสายตาก็ประมาณ 10 ตัวได้ครับ กวางที่นี่ก็จะอยู่ร่วมกับไก่ครับ ผมไม่แน่ใจไก่อาจจะ เข้าไปเองหรือเปล่า
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ทุกคนอย่างโซนด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนซุ้มให้เรามานั่ง ทานอาหารที่นี่ได้เลยนะครับ ใครไม่ชอบอยู่ในห้องแอร์ก็มานั่งรับลมชิลๆเย็นๆที่โซนนี้ได้เลย แล้วโซนนี้ก็จะมีการ เขาจะเลี้ยงปลาไว้นะครับ มีปลาคาร์ปปลาอะไรเงี้ย เราก็เอาอาหารตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีอาหาร เราก็เอาอาหารตรงเนี้ยไปให้ปลาพวกนี้ได้เลยครับ เขาจะมาตอมกันเต็มแล้วนะว่ายมาอยู่กันเป็นจุดเดียวกันเลยจุดที่เราให้อาหารไปเดี๋ยวไปดูโซนอื่นต่อกัน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
นะครับทุกคนนอกจากที่นี่เขาจะเป็นคาเฟ่แล้วก็มีสวนสัตว์เล็กๆเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูโซนนี้อีกโซนนึงครับโซนนี้จะเป็นเหมือนห้องคาราโอเกะส่วนตัวเราสามารถมานั่งมาจัดงานเลี้ยง แล้วก็ปาร์ตี้อะไรได้เลยฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูโซนนี้ครับป่ะ
I know you told your friend you're not
เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูด้านในห้องคาราโอเกะกัน ที่นี่จะแบ่งห้องเป็น 3 ไซส์นะครับ มีไซส์ S M L สำหรับห้องที่ผมพาทุกคนมาดูนะครับ จะเป็นขนาดไซส์ L ครับ ห้องนี้จะ รองรับแขกได้ประมาณ 30 ท่านนะฮะ ก็จะมีโซนที่เอาไว้ทานอาหารแบบที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะฮะ แต่ละโซนก็จะไว้ทานอาหารได้ฝั่งละประมาณ 15 ท่าน ถัดไปด้านในจะเป็นโซนที่เอาไว้ร้องคาราโอเกะครับ ใครอิ่มก่อนก็มาร้องเพลงเล่นก่อนได้เลยฮะ ที่นี่จะมีหลากหลายห้องมากเลยนะครับ เรามาดูห้องขนาดไซส์ S กันบ้างครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันฮะ สำหรับห้องขนาดไซส์ S เนี่ยก็จะรองรับปริมาณแขกได้ประมาณ 10 ท่านนะฮะ ในห้องก็จะมีโต๊ะอาหารไว้นั่งทานอาหาร พร้อมกับจอคาราโอเกะ ก็สามารถร้องไปทานอาหารไปได้เลยฮะ สำหรับหน้าต่างของห้องคาราโอเกะนะครับ ก็จะมองเห็นวิวสระน้ำและก็สวนสนามหญ้านะฮะของทางคาเฟ่ วิวดีมากครับ ส่วนห้องไซส์ M นี้ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับพอดีเขากำลังจัดเตรียมมีลูกค้ามาอยู่ ไซส์ M ก็คือจะสามารถรองรับแขกได้ประมาณ 20 ท่านฮะนี่ก็จะเป็นวิวด้าน สระน้ำมองผ่านไปยังห้องคาราโอเกะครับ เป็นไงครับทุกคนสำหรับคาเฟ่นี้ที่พาทุกคนมาดู ก็น่าจะได้เห็นบรรยากาศ ทั่วๆไปของคาเฟ่นี้แล้วนะฮะบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากนะครับแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างกว้างใหญ่เลยแหละ มีหลายโซนมาก ใครผ่านมาทางนี้หรือหาที่ที่จะให้กับ ลูกๆหลานๆเด็กๆในบ้านนะครับ คาเฟ่นี้เหมาะมากมีทั้งพื้นที่ให้วิ่งเล่นมีทั้งสัตว์ให้มาให้อาหารแล้วก็มีห้องส่วนตัวด้วย ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคาเฟ่นี้นะครับถ้าใคร อยากมาหรืออยากจะจองห้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยก็สามารถจองได้ทางโดยตรงกับทางเพจได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แล้วฮะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับยังไงอยากฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
Like nothing I felt, my mind overwhelms.
I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me